ผู้ใดมาหยัง หึ คนมาหาบ่
เออ เขามาส่งข้าว ที่เจ้าสั่ง เจ้าอยากกินข้าวขาหมูแม่นบ่ ข้อยก็สั่งมาให้แล้วเด้
โอ้ ใส่เสื้อขาวๆ เมื่อกี้นี่
เออ
โอ้ เอ้า อีนางอันนี้ลาวไปร้านลาวยามใดนั่น บ่เห็นลาวมีลูกมีผัวจักเทื่อเด้ บ่เห็นลูกลาวแล่นไปมา บ่เห็นผัวลาวมาทักจักเทื่อ ลาวมีผัวอยู่บ่ เออ ลาวอยู่กับไผ
ลาวก็อยู่ผู้เดียวลาวหั่นล่ะ ลาวบ่มีผัว
เอ้า แม่นหวะ
เออ
เอ้า คือเป็นจั่งซั้นวะ คืออยู่ได้วะ
ลาวก็สิเบื่อผัว เบื่อการมีครอบครัวแหน่หั่นล่ะ แต่ก่อนลาวก็มีคือกัน
โอ้
บัดทีนี้ลาวก็ผิดหวังเรื่องครอบครัวหลาย หลายต่อหลายเทื่อหลาย ลาวก็สิบ่เอาไผเลยตั๊ว หน้าตาผิวพรรณลาวก็ดีเด้เนาะ คนมักลาวก็สิหลายอยู่เด้ข้อยว่า ลาวก็สิบ่อยากเอาไผหั่นล่ะ ข้อยคิดว่าลาวต้องเบื่อ เบื่อชีวิตครอบครัว คิดว่าเด้ เพราะซั้นลาวบ่อยู่ผู้เดียวโดนปานนี้ดอก
เป็นแต่ละตัวแล้วเนาะ
ก็แต่อีโตนลาวอยู่
ซ่างอยู่ได้ ซ่างใจแข็งคักเนาะ
เออ
คนจั่งซี้บ่มีกำลังใจเด้ แต่ละตัว
อีโตนเขาล่ะ เจ้าสิเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้
เอาลาวมาเป็นเมียบุญธรรมบ่เหรอ
สงสารลาวเนาะ ฮะ เอาลาวมาเป็นเมียบุญธรรม
เออ แม่นตั๊ว ซอยคนนี่มันได้บุญเด้
ซอยว่าซั่นเถาะ
โอ้ย คนตกทุกข์ได้ยากเนาะ บ่ซอยคนสิไปซอยผู้ใด
ซอยเป็นเมียบุญธรรมนี่แม่นบ่ อันนี้คือซอยเหลือแล้วแม่นบ่นี่
แม่นตั๊ว จะสั่งมาใหม่บ่นี่
แม่น
ฮะ
แม่น มันเป็นกล้องเซลฟี่นะ
โอ้ คือดีแต่ว่า
มันเป็นรีโมท มีรีโมทบังคับ
เออ จังซี่ได้ไหม มีมือจับเนาะ มันยังถ่ายง่าย
แม่น เอาไว้จับ ถ่ายง่าย
ไม่ เป็นหยังกันดี ข้างบ้านนี่ไหม
เถียงกันดีดี ตั้งแต่ย้ายมาเช่าอยู่นี่ เถียงกันทุกมื้อเอาโลด
บ่เกรงใจผู้อื่นเนาะ
เออ
แต่นายคัก คือบ่ปรับตัวเข้าหากันดีๆ คือบ่คุยกันดี
ปรับตัวเข้าหากันจั่งใด ผัวก็โทษเมีย เมียก็โทษผัวอยู่หั่น แล้วก็ต่างคนต่างมักเว้าให้กัน ตื่นขึ้นมาผัวก็เว้าให้เมีย เมียก็เว้าให้ผัวอยู่หั่น น่าเบื่อ น่าเบื่อ
สิไปตำหนิกันเฮ็ดหยัง อยู่ไผอยู่มันล่ะก็แล้วตั๊ว
นั่นแหล้ว
นายเด้
เว้าให้เนี่ย นี่ให้หนูข้อยถามแหน่
หยัง
ตั้งแต่เฮาอยู่นำกันมานี่ก็หลายปีแล้วเนาะ ข้อยมีข้อเสียอีหยังแหน่ที่ข้อยเฮ็ดให้เจ้าบ่สบายใจ ลำบากใจอีหยังนี่ มันมีอีหยังแหน่ เจ้าบอกข้อยมาดู
ก็บ่มีหยังนะ ก็เรื่องเล็กๆน้อยๆมันนั่นแหละข้อยก็บ่ถือสาดอก
อืม ที่ข้อยถามเจ้านี่ข้อยก็ถามซื่อๆหั้นล่ะ
อืม
ข้อยบ่ได้ว่าสิปรับปรุงตัวเจ้าของดอกข้อยก็อยากรู้ว่าเจ้าของมีข้อเสียอิหยังแหน่ เจ้าหั้นน่ะ ต้องพยายามปรับตัวเข้าหาข้อยเดะ เขาเว้าอิหยังก็ต้องฟังกันแหน่ ฟังข้อยตลอด สำคัญอยู่ที่เจ้าเดะ ถ้าเจ้าบ่ปรับตัวเข้าหาข้อยหั้นมันสิอยู่นำกันบ่ได้เดะ
โอ้ยเนาะ อยู่พุ่นก็คู่หนึ่ง อยู่นี่ก็อีกคู่หนึ่งบาดนี้
มันสิยากหยังแค่เจ้าปรับตัวเข้าหาข้อยแล้วก็บ่ได้เถียงกันเดะล่ะ
ค่อยๆปรับตัว
แม่น เจ้าปรับตัวแล้วเราก็บ่ได้เถียงกัน อยู่นำกันไปตลอด ยังมีความสุข เข้าใจอยู่บ่
เว้าจั่งนี้มึงบ่ทันรู้จักความผิดเจ้าของตัวนี้ ฮะ หรือว่าแต่เจ้าของดีคักแท้ให้แต่ผู้อื่นปรับตัวเจ้าของได้ซั่น
ข้อยสิปรับตัวเฮ็ดหยังข้อยดีเบิดทุกอย่างอยู่แล้วแหม
เอา มันดีหมดทุกอย่าง
เออ
ห่วย สร้างว่าแท้ ประธาน ข้อยชั่วผู้เดียวตัวซั่น
อืม
ห่วย
<laughs> วัดระดับบ่ <laughs> เออ นั่นแหละ ดีมาก บ่ต้องเฮ็ดอิหยังเวลาเจ้าบ่พอใจเจ้าก็ไปกับอันนี้อันนี้ล่ะ ดีแล้ว เอ้า
โอ้
เจ้าว่าเจ้าเป็นหยังบ่ได้จูงเอา
ห่วยพยากรณ์ว่าอุณหภูมิลดลงเนาะกูก็จูงเอาตัวกูย้านปากกูแตกเนาะ ลดลงนี่มันละยากแท้เด้อ ยามหนาวนี่มันละปวดจะเจ็บแท้ โอ้ยรถประจูงยากคือหยังเนี่ย
อุณหภูมิลดลง เออ จูงเอาพ่อใหญ่เจ้าจูงโลดมันจั่งบ่ลง ตรงไปเลย ตรงไปเลย เอ้า เห็นบ่หั่น ไฟแดง ไฟแดง เจ้าเห็นอยู่บ่ไฟแดงหั่น เจ้าสิชิดผัวเฮ็ดอีหยัง เจ้าสิยูเทิร์นซะบ่
เออ ไปนี่ก็ตรงไปได้อยู่ มันก็มีแค่สองเลนสามเลนบ่เนาะ
แล้วเจ้าสิไปชิดสิไปแหย่เขาเฮ็ดหยัง เจ้าอยู่เลนซ้ายนี่ก็ตรงไปก็ฮอดเฮือนเฮาแล้วแหม เจ้าสิไปอั่น
เออ
ชิดผัวให้มันยากเฮ็ดอีหยัง
ไปไสก็สิพาไปแล้วแม่เว้ย
เผื่อรถข้างหน้าเขาสิโค้งอีกก็เสียเวลาอีก โอ้ย ก็ฟ้าวๆ แน่
เออ ค่อยๆ ไปนี่แหละ ไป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 
นั่นนั่นนั่น เป็นหยังคือบ่ขับดีๆ แน่ฮะ โอ้ย จะแม่นไปจี้ใกล้เขาเว้ย อันเหล็กเขาน่ะ แล้วสิเสียบเอารถ นั่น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  ไปจี้ด่าเขาหยังคักแท้ ออกมา ออกมา ขวาหน่อยนึง เจ้าเห็นบ่จักรยานเด็กน้อยหั่น จักรยานเด็กน้อย หลีกแน่ หลีกแน่ บักหล่าหลีก หลีก
เออ โอ้ยเนาะ
หมา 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 โอ้ย เจ้าแม่นเจ้าขับดีๆ นะ เป็นหยังคือฟ้าว เจ้าสิฟ้าวไปอีหยังดูนี่ฮะ
เหยียบแม่มขี้แตกกว่านั้นเหอะ มันก็ยากแท้ หมาตัวนี้ไหม
หลีก หลีกหน่อยนึง นั่น แล้วก็ไปจี้ด่าคันนี้อีกเด้บัดทีนี้นะ เจ้าขับดีๆ แน่ เป็นหยังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่ แล้วบ่อยู่ในเลน เห็นบ่หั่น เจ้าเห็นเลนมันบ่หั่น เขาตีไว้อยู่นี่ เขาขีดเส้นไว้ เขาขี่ตามเส้นแหม คนแล่น คนแล่น เจ้าเห็นคนแล่นบ่หั่น เจ้าบ่รู้จักหลีกจักหยังเลยเนาะ
แล่นมาแม่มยังทางนี้บัดนี้
เอ้า เจ้าสิชะลอเฮ็ดอีหยัง ฮะ
สมมุติว่าขับเข้ามา มาขับเอา แล้วก็แซงไปเลยบัดนี้ อยากเที่ยวทางไหนมันก็เที่ยวไป อยากจอดตรงไหนมันจะขอเล่นไหนมันเฮ็ดเอาเด้อ มาขับเข้ามา มาขับมาขับ
เอ้า ยายสา พากย์แล้วเหรอวะ
ว้าย พากย์แล้วตั๊ว มันมาสิยาก พากย์เสียงซื่อๆ
เนาะ
สบาย
คราวเดียว
คราวเดียว
มือโปรอยู่แล้วแม่นบ่
มือโปรหมดเลยเห็นไหมเนี่ย
กินตำบักหุ่งบ่
เออ ได้การได้ละเนาะ
โคละ 40 บาทนี่แหม ของอีนายนี่แหม
บ่
ไปกินนำข่อยบ่
ว้าย กินละเนาะ
คนละ 20 บาทเนาะ
40 บาท คนละ 20 บาท โอ้ย คือสิขี้ร้ายแท้ เจ้พาพุ้นน่ะ บัดยามซื้อเลข 100 คูณ 100 บ่เห็นว่าจั่งใด บัดพาซื้อตำบักหุ่งจั่งใดมาให้เฮาออกนำโอ้ยก็เลี้ยงแหน่เป็นหยัง
20 บาทหนึ่งแหม
20 บาทนั่นล่ะ โอ้ยเนาะ เจ้พาซะอย่าง ซื้อเลขหั้นนะบ่เห็นว่าจั่งใดเบิดไป3-4 พันก็ยังยิ้มเปื่อยเซ้ยอยู่
ซื้อเลขมันได้ลุ้นเนาะ
เอ้าซื้อตำบักหุ่งบ่ได้ลุ้นบ่